สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ เอส พี นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่แพทสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซี ไลออน ซิกส์ ลีกหนึ่งนะครับเกมนี้เป็นการพบกันระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของพลังกาญจน์ เอฟ ซี นะครับในส่วนของการบรรยายวันนี้มีคุณปิยพงศ์โพธินาคและผมโยธินอาริกาเลิศเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ
มาดูรายชื่อนะครับตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง มาดูรายชื่อฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างครับพลังกาญจน์ เอฟ ซี มาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง
คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอกันนัดแรก แพทสเตเดียมเองก็ดูเหมือนว่าจะมีสภาพสนามที่ อาจจะแฉะเล็กน้อยนะครับ
ครับ
เกมเริ่มครับ เป็นทางฝั่งของพลังการวันนี้นี่เล่นใช้กองหลังสามตัวไทยซึ่งเราไม่ค่อยจะเห็นนะครับจากทีมในไทยลีก โอยาซุน เปิดสายเข้าไปลูกนี้ลึกมาโอ้โหแล้วต้องตามตะครุบซ้ำครับไมเคิลฟาเคสการ์ด แรงโอยาซุน ยิงเลยลูกนี้โอ้โห ถือว่าได้ลุ้นเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้โหบอลพุ่งแรงครับดูเลยครับแต่มันโค้งนะครับโอ้ถ้าไม่ติดโค้งนี่ก็มีโอกาสที่ไมเคิลฟาวเคสการ์ดนี้ได้ออกแรงเซฟเลยครับโอ้โหจังหวะบอลนี่แล้วบอลมันตกพื้นตรงนั้นด้วยครับดีครับที่ไม่ตรงกรอบ
ทุ่มไกลเข้าไปลูกนี้ติดครับ กาก้ากาก้าเจอกับไลฮานสจวตกาก้าแทงขึ้นหน้าไปหลุดมาแล้วบายันเปเลียบายันดีต่อมาจังหวะนี้ลูคัส หนึ่งศูนย์ ครับลูคัสคอสตาทำประตูให้กับการท่าเรือขึ้นนำในนาทีที่สิบครับ
โอ้โหมาจนได้ครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเอาละครับนับหนึ่งแล้วครับเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นครับแล้วก็เป็นลูคัสคอสตานะครับโอ้โหนี่ครับแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าได้เฮแต่หัววันเลยครับ นี่ครับจังหวะที่บรายันเปเลียนะครับโอ้โหพาบอลลากมาแล้วดูการจ่ายครับของเขาครับจ่ายผ่านหน้าปาชยาไปครับแล้วดูครับสุดท้ายเนี่ยบอลก็มาเข้าเท้าลูคัสคอสตาจับหนึ่งจังหวะแล้วก็แปหนีทางสลุตนาสีครับโอ้โหจริงๆสลุตนี่ก็ยืนเปิดมุมไว้เยอะเลยครับหมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับเอาละครับเจ้าถิ่นการท่าเรือ เอฟ ซี ครับออกนำพลังกาญจน์ เอฟ ซี แล้วหนึ่งต่อศูนย์
บอลมาเอาครับทางซ้ายกฤษณะมองหาตัวซ้ายแล้วออกไปซ้ายให้กับศาสนพงศ์เปิดเลียดเข้าไปติด ยังได้เปิดใหม่คราวนี้เปิดโด่ง แตะแล้วก็โอยาซุนซ้ายโอ้โหฉลับหรือเปล่า พยายามฟ้องว่ามีฉลับนะครับแต่ว่าไม่น่าจะได้ครับ ทางฝั่งของกฤษณะนี่ลงมาเชื่อมเกมเองเลยนะครับเอาครับไปแล้วไลฮานสจวตโดนเกี่ยวโดยพีระดล แบบนี้เหลืองมาเลยครับเหลืองแรกของเกมนี้ครับพีระดลฉับรัศมี
โอ้โหนี่ครับ
บอลขึ้นทางซ้ายครับศาสนพงศ์ เปิดลูกนี้มาเกิดสั้นไม่ถึงแต่ว่าลูกนี้โอ้โห ผู้เล่นของการท่าเรือนอนเจ็บครับพีรวัตร
ยังลุกไม่ขึ้นเลยครับ พีรวัตรอัคธรรมครับนี่ครับ จังหวะที่พีรวัตรเนี่ยเคลียร์บอลไปครับโอ้โห้
โอ ย
เท้าซ้ายครับของเกอร์ซันเนี่ยจังหวะที่จะเข้ามาแย่งบอลเนี่ยไปย่ำใส่เท้าขวาของพีรวัตรอัคธรรมนะครับถึงว่าเจ้าตัวเจ็บเลยครับ
โอ้
โอ้โห
เอาละครับ
อืม
เกอร์ซัน เอาครับอยู่ที่ดุลพินิจเลยครับของผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรตินี่ก็เป็นผู้ตัดสินระดับแถวหน้าที่ออกไปตัดสินนะครับที่ต่างประเทศบ่อย
ครับ
หลังจากที่ได้ดูแล้ว เอาละครับแบบนี้ว่ายังไง
โอ้โห
ใบแดงครับโอ้โห
โอ้พลังการ เอฟ ซี ครับเหลือผู้เล่นสิบคนครับสกอร์ตามหลังอยู่ศูนย์ต่อหนึ่งและผ่านมาครับเพียงแค่ยี่สิบสองนาทีเท่านั้นครับ
พีระดล พีระดล ไหลมาวรชิตหลบมาได้แล้วโดนทำฟาวครับจังหวะนี้ สัญญาณนกหวีดมาวรชิตยิงลูกนี้โอ้โหต้องพุ่งปัดออกไปครับสรุตทำท่าจะเบียดเสาเข้าเหมือนกันนะครับเนี่ย
ถือว่ายิงดีนะครับจังหวะนี้ครับฟรีคิกครับ โอ้บอลโค้งอ่ะ ถ้าไม่ปัดนี่มีโอกาสเสียบเสาได้เลยครับ
ท่าเรือนำหนึ่งศูนย์แล้วก็ตัวผู้เล่นเหลือมากกว่า ลูคัสคอสตา ให้พีระดล ยกเข้าไปในกรอบลูกนี้สกัดวรชิตลักเกาะมาได้เอาครับกาก้าไหลมาบายันเปเรียล็อกไว้และยิงโอ้โห
เนี่ยจังหวะตัดมาครับแล้วดูครับวรชิตครับโมงสกิดเด็ดหนึ่งครับแล้วกาก้าเนี่ยจ่ายมาให้วรายันเปเลียไม่ยิงด้วยซ้ายล็อกเข้าขวาแล้วกะยิงชัวร์ๆนะครับ
เนี่ยแกทำนิ้วให้เห็นเลยว่านิดเดียวจริงๆครับ บอลมาถึงกาก้า ออกซ้ายไปให้บายันเปเรีย บายันจี้เข้าไปโยกเข้ามาตรงกลางแล้วลองซัดดูลูกนี้มาไปติดบล็อกของปวีนะครับแล้วก็สลุดคว้าไว้ได้กลับมาที่เลบินซูลากาซูลากาลองยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เก็บได้ครับกาก้าให้อัสนาวี เปิดต่อให้กับพีระดลแล้วไปที่อัสนาวีอีกทีหนึ่งตามสูตรอัสนาวีเข้ามาตรงกลางแล้วลองยิงลูกนี้โดนปัดได้โอ้โห ไม่มีตัวผู้เล่นท่าเรือนี่อยู่ตรงลูกบอลเลยครับศาสนพงศ์ ให้กับโอยอซุนแหมข้ามหลอกมาไม่มีใคร ท่าเรือมาบ้างแต่ว่าเอาแล้วครับแอนดอสทาวเซนฉกบอลมาได้แอนดอสทาวเซนต้องเล่นเองแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยิงได้แรงนะครับแต่ว่าไม่ผ่านมือฟาวเคสการ์ด
ไมเคิลฟาวเคสกานี่ถึงกับต้องล้มตัวปัดบอลทิ้งเลยครับ โอ้โหวิถีบอลนี่พุ่งเข้ากรอบด้วยครับการยิงของแอนดรอสทาวเซน
โอ้โห อาสนาวีเอาครับแต่งแล้วติดเครื่องแล้วไปแล้วครับตอนนี้อาสนาวี อาสนาวีให้บอลมาที่ทางวรชิตแล้ว ยังเล่นเองอยู่ครับวรชิตไหลต่อพีรดลพีรดลถ่ายออกขวาให้กับสุพนันสุพนันลากมาสุพนันเข้าซ้ายยิงฉลับ สองศูนย์ ครับโอ้โหสุพนันบุรีรัตน์ โอ้โหยิงลูกนี้นี่มันฉลับครับทำให้สลุดเองเนี่ยทิ้งตัวไปผิดทาง
นี่ครับดูจังหวะนี้ครับ สุพนันเนี่ยมองตอนแรกคิดว่าจะเปิดครับแต่หักเข้าซ้ายแล้วดูครับยิงเนี่ยบอลนี่มันไปฉลับครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับสรุปนาสีครับ อืม
น่าจะไปโดนปราจา
ครับ
ฝัดสุภาพนะครับ เนี่ยครับปราจา
โอ้โห
โอ้ฉลับ ตรงน่องด้านหลังนะครับนิดเดียวเปลี่ยนทางเลยครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี ออกนำพลังการ เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ ปราชญาพาขึ้นไปเองปราชญา เอาครับเลือกไหลออกทางซ้ายศาสนพงศ์ในกรอบมีสามเปิดเข้ามากามาร่า
ขึ้นมาได้จบด้วยครับจังหวะนี้ครับของพลังการครับ
บอลเปิดติดครับของอัสนาวีแต่ตามมาเล่นได้เอาครับควบมา และเปิดเข้าช่องมาเอาแล้วครับจังหวะนี้บายันเปเลียเข้าไปในกรอบล็อกมาเข้าขวาขวาแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกได้ซ้ายเปิดเข้ามาพีระดลโอ้โห สามศูนย์ ครับพีระดลฉ่ำรัศมีทำประตูให้กับการท่าเรือหนีห่างนะครับสามประตูต่อศูนย์
นี่ครับ จากการ แทงบอลทะลุช่องครับมาให้กับบรายันเปเรียครับนี่ครับจังหวะแรกไม่ยิงครับโยกหลบยิงจังหวะแรกเนี่ยไปติดทางด้านของปวีครับแต่ก็เปิดมาอีกครั้งหนึ่งมาเข้าเท้าพีระดลครับโอ้โหตรงนั้นนี่ตัวประกบไม่มีเลยครับ ต้องยอมครับจังหวะนี้นี่ครับ ผลักบอลลงด้วยหน้าเท้าครับดูครับยิงลูกนี้เอาละครับสามต่อศูนย์ครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับหนีพลังการไปแล้ว เมดี้ทารัตนี่ก็ลงมาสนามมาเล่นแทนปวีทันทะตันทะเตมีนะครับ
ตัดกลับมาครับลูคัสคอสตาของท่าเรือของบอลได้ ให้มาที่พีระดล ดีคืนหลังมาวรชิตตวัดจังหวะเดียวลุกเอาครับหลุดมาอีกแล้วพีระดลล็อกแล้วพีระดลซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหสี่ประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่หกสิบหกนะครับโอ้โหห่างไปแค่สี่นาทีพีระดลเบิ้ลคนเดียวสองประตู
โหได้ลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับทางด้านของพีระดลครับ เนี่ยจังหวะที่กาก้าเนี่ยไหลมาแล้วดูครับพีระดลจังหวะแรกไม่ยิงครับสุดท้ายก็มาเลือกยิงจังหวะนี้ครับ เพราะตรงนั้นนี่มี ทางด้านของอนุมาทานคูม่าเนี่ยบล็อกไว้อยู่ครับ ท้ายก็หลงเลยครับหลงกันสองคนเลยครับทั้งไลฮาสจวตครับแล้วก็อนุมาทานคูม่า
คือต้องดูสเต็ปเท้าของพีระดลโยกไปโยกมาปุ๊บแล้วแตะอีกทีหนึ่งแล้วก็ซัดเลยนะครับเอาครับ สี่ศูนย์ ครับ เอาครับพีรพัฒน์ได้บอล พีรพัฒน์ไหลมาสันติภาพคล้องมาให้มาที่พีรพัฒน์ออกไปที่กามาร่ากามาร่าลองยิงลูกนี้เข้าสองครับของฟาวเคสการ์ด เลือกเปิดขึ้นหน้ามาพีระดลมงเช็ดไป สานุกูล ชานุกูลแต่งหลบมามีพีระดลมาช่วยชานุกูลอีกทีหนึ่ง เข้าช่องให้กับพีระดลพีระดลเลือกแทงไปที่บายันเปเรียเปเรียแต่งขวาซัดเรียบร้อยครับห้าประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับการท่าเรือหนีห่างจากบรายันเปเรีย สลุดนี่ไม่รู้จะเซฟยังไง โอ้ล้ำไม่ล้ำเดี๋ยวอันนี้น่าสนใจ
อืม ครับ
อันนี้น่าสนใจครับ เดี๋ยวต้องรอห้อง วี อาร์ ตีเส้นนะครับ
นี่ครับชัดเจนครับเส้นแดงนี่อยู่ใกล้กับประตูครับล้ำหน้าแน่นอนครับ
แอนดอสทาเซนเปิดขวาเข้ามาหมกเช็ดแหมโดนบางๆไปหน่อย ท่าเรือมาบ้างหัวทิ้งขึ้นไปเลยครับกาก้าเมนเดสตรงพื้นที่ว่างอัสนาวีวิ่งโชว์ฟอร์มร้อยเมตรเอาแล้วครับไปแล้วลูกนี้กระชากต่อเข้าไปในกรอบเข้าไปแล้วแล้วยังไงต่อแล้วโอ้โหขาอ่อนไปนิดนึงแต่ยังได้อยู่ไหลขึ้นกลับมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหมาชุดปาโต้ ห้าประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้ต้องชมครับอัสนาวี
โอ้โหถือว่าวิ่งเร็วมากครับอาร์สนาวีครับ เนี่ยจังหวะที่กาก้าเมนเดสเนี่ย ก็เปิดบอลเหมือนจะเคลียร์มาครับแต่โอ้โหอาร์สนาวีครับวิ่งสู้ฟัดจริงๆครับโอ้โห speed มาครับ เอาซะอนุมาทานคูม่าเนี่ยโอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆครับ นี่ครับไหลมาโอ้โหก็ไม่เหลือครับ จอๆขนาดนั้นครับขอมาทิอุสปาโต้ครับ
ที่บรรจงถวายพานทองฝังเพชรมาให้เลยนะครับ
ครับ
โอ้โห มีหน้าที่แค่วางเท้ายิงให้ตรงกรอบเท่านั้นเอง มาดุษปาโต้
นี่ครับได้เฮเลยครับโอ้โห สีหน้า ว่าที่กุนซือใหม่ของพลังการ เอฟ ซี ครับคัวกินโกเมสครับ
งานหนักเลยครับ
การท่าเรือครับขยับเปลี่ยนตัวอีกคนครับ
เข้ามาตรงกลางจังหวะนี้ออกขวาไปให้กับสุพนัน สุพนันเปิดโด่งย้อยลึกๆมาลูกนี้ยังได้ครับธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ยังไงธีรศักดิ์ยิงลูกนี้โอ้โหหกศูนย์ ธีรศักดิ์เผยพิมายครับ สัมผัสบอลแรกเป็นประตูของเขาเลยนะครับทำให้ท่าเรือครึ่งโหลครับ
เรียกความมั่นใจครับก่อนไปรับใช้ทีมชาติไทยครับสำหรับทางด้านของธีรศักดิ์เผยพิมายครับ นี่ครับจังหวะที่ สุพนันท์ครับโอ้โหวางบอลยาวแล้วบอลมันตกพื้นครับสลุดนี่ออกมาไม่ถึงบอลนะครับแล้วดูครับยิงสวนเข้าไปครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับทางด้านของสลุดนาสีครับและต้องชมครับธีรศักดิ์เผยพิมายยิงดีจริงๆครับโอ้โหนี่ครับเจ้าตัวนี่ชอบมากครับกับการที่ลงสนามมาเป็นตัวสำรองนะครับโอ้ชอบเป็น super sub นะครับในเกมที่ผ่านๆมา
บอลขึ้นทางซ้ายอัสนาวีให้บอลมาทำชิ่งกัน เปิดขึ้นได้ธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ ธีรศักดิ์ยังสดให้มาปาโต้โอ้โหพีระดลแฮตทริกไหมโอ้โหไม่ได้ครับพีระดลฉ่ำรัศมี ปกรณ์เปิดมาเสาแรกมงออกมา เก็บได้สุรก้า งัดกันอยู่เลบินสุรก้า เลือกเลือกไปช่องนี้เลยเอาครับมีธีรศักดิ์มาช่วยสุรก้าขอยิงโอ้โหชนกันมงตั้งอีกทีลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับมาตุนปาโต้ เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห
เนี่ยจังหวะที่ ขึ้นเกมมานะครับดูครับซูลาก้านะครับ โอ้โหแหวกเข้าไปเองครับ และยิงด้วยซ้ายครับบอลเนี่ยพุ่งไปชนคานนะครับก่อนที่ตกลงมาแล้วตรงนั้นนี่มีคนเดียวนะครับทางด้านของปาโต้ครับโหม่งเข้าไปก็ไม่เหลือครับ เจ็ดต่อศูนย์ครับนาทีที่แปดสิบสามครับการท่าเรือ เอฟซี ครับ ทิ้งห่างพลังการไปไกลเลยครับ
เอาครับ หลังจากเช็คไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ประตูนะครับ ห้านาทีสุดท้ายพาขึ้นมาออกไปที่ประกรณ์ ประกรณ์เข้าช่องมาได้สวยเอาละครับสุพนันสุพนันหักเข้ามาแล้วซัดโอ้โหธีรศักดิ์เผยพิมาย แปดประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหนาทีที่แปดสิบหกครับพลังการโดนแปดประตูนะครับ
ดูครับปกรณ์เนี่ยไหลมาครับและสุพนันครับมองเห็นแล้วครับ เปิดตัดกลับมาให้กับทางธีรศักดิ์เผยพิมายครับจุดนัดพบเลยครับแล้วยิงลูกนี้นี่เฉียบขาดจริงๆครับ
โอ้โหทำอะไรเป็นดีไปหมดเลยนะครับ ทั้งการจ่ายการขยับหาช่องการจบ มาครบหมดเลยนะครับนัดนี้สำหรับการท่าเรือ และจังหวะสวนของท่าเรือพีระดลมาแล้วพีระดลเจอกับเมดี้ธารัต พีระดลดึงจังหวะและยกขึ้นมายังได้อยู่ครับธีรศักดิ์ธีรศักดิ์แต่งและยิงลูกนี้โหติดเซฟครับของทางสลุด ให้บอลมาปราชา แอนดอสทาวเซน เท้าเส้นโยกเท้าเส้น ยังไม่เปิดนะครับยังครองบอลอยู่เท้าเส้นลองเปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โหโหม่งลูกนี้ไม่ดีครับพีรพัฒน์ อาสนาวีมาอีกแล้วมายังไงก็ไม่หมดมาครับ เปิดขึ้นหน้าไปเอาครับธีรศักดิ์เปิดเข้ามาเรียบร้อยไหมโอ้โหพีรดล โอ้โหวางเท้ายิงลูกนี้มันป้านออกไปเฉยเลยครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะพลังการ เอฟ ซี ไปแปดประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้เวลาการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับคุณปิยพงษ์โพธินาคและผมโยธินอาลีเคเลอร์ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ